ต้นกล้าที่จะพัฒนาไปเป็นต้นไม้ใหญ่ แตกกิ่ง แผ่ใบ ให้ดอกให้ผล ให้คุณประโยชน์กับประเทศนี้แล้ว การให้การศึกษาก็เปรียบเสมือนการรดน้ำใส่ปุ๋ย เพื่อที่จะให้ต้นกล้าที่ชื่อว่าเยาวชนเหล่านี้เจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรง มั่นคง และสง่างาม ฉะนั้นการให้การศึกษาเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการบ่มเพาะเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองที่สมบูรณ์ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เพลโต นักปรัชญาชาวกรีก ได้กล่าวไว้ในงานเขียนชื่อ ลอ ตอนหนึ่งความว่า การให้การศึกษาเพื่อปลูกฝังคุณธรรม คุณธรรมที่ว่าคือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์ และพลเมืองที่สมบูรณ์ หมายถึงบุคคลที่รู้วิธีการปกครองผู้อื่น และรู้วิธีการถูกผู้อื่นปกครองด้วยความยุติธรรม ในการนี้สามารถนำความข้างต้นมาปรับใช้กับบริบทของสังคมไทย คือการที่เยาวชนไทยเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มาก เคารพสิทธิ เสรีภาพ ภายใต้การปกครองที่เป็นธรรม ภายใต้หลักการประชาธิปไตย หลักการประชาธิปไตยที่ยึดถืออยู่บนพื้นฐานความจริง คือความให้เกียรติซึ่งกันและกันของเพื่อนมนุษย์ ความเชื่อในความเสมอภาคของคนทุกคน และความเชื่อในการที่จะมีอิสระเสรี ทุกท่านครับ หลักการปกครองในพื้นฐานประชาธิปไตยมี 3 ประการ ประการที่ 1 เคารพในสิทธิมนุษยชน ให้เกียรติในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์ทุกคนมีเกียรติเสมอเหมือนกัน ไม่มีใครสูงสักกว่าใคร หรือด้อยไปกว่าใคร ฉะนั้นเราเยาวชนไทยจึงจะต้องให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ประการที่ 2 เคารพสิทธิ เสรีภาพ ภายใต้กฎกติกาที่เป็นธรรม เพราะเราทุกคนต่างก็มีความคิดที่แตกต่างกัน ฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะมีใครละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น เพียงเพราะพวกเขามีความคิดที่แตกต่างไปจากเรา แต่จะต้องปรับตัวโอบรับความแตกต่าง เพื่อที่เราทุกคนจะอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตยอันหลากหลายนี้ได้ และประการสุดท้ายคือรู้จักหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง ผู้อื่น และสังคม โดยยึดมั่นในหน้าที่ปฏิบัติของตนเองต่อสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน รู้จักใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาด้วยเหตุผล ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ในฐานะที่กระผมเป็นเยาวชนคนไทยคนหนึ่ง กระผมย่อมมีความปรารถนา อยากที่จะเห็นประเทศพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ฉะนั้นเราเยาวชนไทยจึงจะต้องปฏิบัติตามหลักความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย 3 ประการ ดังที่ได้กล่าวมาในข้างต้น และถ้าเราเยาวชนไทยนำหลักการนี้ไปปฏิบัติให้เกิดผลแล้ว ย่อมทำให้ประเทศไทยพัฒนาไปเป็นสังคมประชาธิปไตยสร้างสรรค์ ประชาชนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราเยาวชนไทยก็จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศให้พัฒนาได้อย่างแท้จริง ไม่มีแล้วพลังใดในโลกหล้า จะหาญกล้าเท่าพลังแห่งหนุ่มสาว ไม่มีแล้วแสงใดในแสงดาว จะสกาวเท่าแสงเราเยาวชน สวัสดีครับ